PowerColor RX ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ XT Red Devil OC ปีศาจแดงที่จะพาคุณไปคว้าชัยชนะในทุกสนามประลอง การ์ดจอมาในดีไซน์ที่ดูดุดัน โทนสีดำตัดสีเทาเมทัลลิก มาพร้อมลูกเล่นสีไฟ RGB ที่สามารถปรับแต่งได้หลากหลาย ด้านหลังมี Metal Backplate ความยาวการ์ดอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร ใช้พื้นที่ในการติดตั้ง สองจุดห้า สล็อต โดดเด่นด้วยระบบระบายความร้อนที่มีพัดลมขนาด เก้า เซนติเมตรถึง สาม ตัว ซึ่งจะทำงานร่วมกันกับ heat pipe ห้า เส้นและฟินอลูมิเนียม นอกจากนี้ยังมี Mute Fan Technology ช่วยให้การ์ดทำงานเงียบและยืดอายุการใช้งานพัดลม Platinum Power Kit จ่ายไฟได้อย่างเต็มประสิทธิภาพช่วยให้การ์ดทำงานได้เสถียร Dual BIOS ตอบโจทย์ได้ทุกการใช้งาน พอร์ตเชื่อมต่อมีให้ใช้งานทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ และ DisplayPort สเปค Stream Processor สองพันห้าร้อยหกสิบ ยูนิต RAM GDDR หก แปด กิกะไบต์ Boost Clock สองพันสิบ เมกะเฮิรตซ์ PowerColor RX ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ XT Red Devil OC มาพร้อมการรับประกัน สาม ปี มีจำหน่ายแล้วที่ Advice